พี่น้องจะเห็นว่าผู้รับใช้พระเจ้าหลายท่านมีน้ำหนักชีวิตที่รองรับคำพูดของท่าน ดังนั้นเองคำพูดเฉยๆใครก็พูดได้ แต่การดำเนินชีวิตที่เขาทำนั้นจะเป็นตัวให้น้ำหนักว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่ เราจะต้องรักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไว้ วางใจพระเยซูคริสต์ในทุกสถานการณ์ และก็ไม่ละอายในการเดินติดตามพระเยซูต่อไป พี่น้องครับ ความรักที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์จะเป็นกำลังใจครับ จะเป็นกำลังใจทำให้เรายินดีเชื่อฟัง ถ้าเรารักพระเจ้ามาก เราก็อยากจะเชื่อฟังพระเจ้ามาก เรารักพระเจ้าน้อย เราก็เชื่อฟังพระเจ้าน้อย พี่น้องครับ ยิ่งกว่านี้ขอให้เรารู้จักพระเยซูให้มากกว่าสิ่งใดๆ เพื่อชีวิตเราจะลึกซึ้งและไม่ละอายเลยในการติดตามพระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น สิ่งที่สองที่เป็นการแสดงออกของคนที่ไม่อายในการรับใช้พระเจ้าว่าต้องรักษาความจริงไว้ในทุกสถานการณ์ พี่น้องอย่างไรก็ตามครับ เราไม่สามารถประนีประนอมได้ เพราะว่าความจริงของพระเจ้าเป็นความจริงแท้ ไม่ใช่ความคิดของมนุษย์ เมื่อเราทุกคนได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าต้องรักษาไว้ แล้วยืนหยัดและมั่นคง พระวิญญาณจะช่วยควบคุมอารมณ์ของเราด้วย ดังนั้นคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยจึงเป็นคนที่สามารถที่จะใช้พระวจนะได้อย่างครบถ้วนมากๆ แต่ถ้าพี่น้องไม่มีพระวิญญาณอยู่ด้วยเนี่ยพี่น้องที่รักครับ บางทีพลาดครับ พลาดในการรักษาพระวจนะอย่างครบถ้วน เราให้มารมาฉกชิงพระวจนะออกจากชีวิตเรา และเราก็เอาอารมณ์เอาความคิดเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ พี่น้องที่รักครับ เมื่อผู้นำถูกข่มเหง ถูกกล่าวร้าย ถูกโจมตี พี่น้องยังจะอยู่เฉยๆหรือไม่ หรือว่าเราจะแสดงตัวร่วม แม้วันนี้ท่านต้องเผชิญสิ่งใด ต้องลำบากเพียงใด ยินดีแสดงตัวร่วม ปกป้องผู้รับใช้พระเจ้าของเรา ถ้าวันนี้เรามองแค่ตัวเองคนเดียว เราจะไม่สามารถที่จะยืนหยัดที่จะมีส่วนร่วมกับผู้รับใช้พระเจ้าได้ พี่น้องครับ บางคนนั้นถ้าละทิ้งผู้รับใช้พระเจ้าได้ เพราะความกลัว เพราะแรงกดดัน เขาก็ละทิ้งพระเจ้าได้ในที่สุดเหมือนกันครับ พระเยซูให้ความสำคัญในการที่คริสเตียนทุกคนจะมีส่วนนะครับ ช่วยเหลือผู้รับใช้พระเจ้า เพราะนั่นเป็นการทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นเองพี่น้องครับ ในการรับใช้พระเจ้าร่วมกับผู้รับใช้พระเจ้าของพวกเรานั้น เราจะยินดีที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับผู้นำของเรา